ล้างถ้วย ล้างถ้วยนะพี่น้อง ข่อยสูงหลาย ลูกข่อยเตี้ย ข่อย เออ ข่อยสูงหลาย ลูกข่อยเตี้ยข่อยก็ต้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนอยู่ตอนนี้แม่จูนอยู่กับลูกสาวคนเล็กนะคะ
สวัสดี
ก็คือ น้องน้ำตาลนะคะ
โอ้ยหนาล่างหนาค่ะ
เมืองหนาแม่ที่ล่ะ เงาะป้านะนะ
โอ้ยงอบ งอบปากคัก
เห็นอยี่บ่น้ำตาลเห็นอยี่บ่
เห็น
หายจะคะแนนมานี่
สิบสิคะ
กำลังล้างถ้วยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาสิได้กินหมูกระทะกันนะคะ อืม
โอ้ยไผล่ะ
หอยมีไผ่ล่าง
ใช่
ผู้ใดว่าลูกสาวข่อยบ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดตลอดแต่บ่ได้
เฮ็ดตลอดจ้าแต่บ่ได้ถ่ายนะคะทำตลอดค่ะ
ทำที่ออฟฟิศค่ะ
อืมทำที่ออฟฟิศนะคะ นะคะบ่ต้องดราม่าอีหยังหลายๆอย่างนะคะ พี่น้อง อืม เขาเฮ็ดอยู่ผู้ใดเขาเฮ็ดอยู่ผู้ใดสิมาถ่ายเวลาเฮ็ดนะคะ แต่ตอนนี้จูนได้โอกาสก็คือว่า นะเดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าน้องน้ำตาลจะทำงานบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
ทำค่ะแต่ว่าแค่บ่ได้ไปเฮ็ดทางบ้านซื่อๆจ้ะแต่เวลาหนูกินหนูก็ล้างอยู่ค่ะ
อืม แมนกระทูนั่นทูนี่น้ำกันนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำกันเนี่ยสอง สองเอื่อย สองโมเมนว่าโกกีบอลว่าทุกคนนี่แหละค่ะพี่น้องที่อยู่นี่
ค่ะทำทุกคนค่ะทำทุกคนทำช่วยกัน
ทำทุกคนนะคะ อืม เออเดี๋ยวสิล้างถ้วยซอยน้องก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสิกลับกล้องแล้วก็คุยกันไปนำ
โอเค
นะคะ ล้างถ้วยจ้ะ ล้างถ้วยนะพี่น้องข่อยสูงหลายลูกข่อยเตี้ย
ยังบ่ใหญ่
เขาก็ เออ ข่อยสูงหลายลูกข่อยเตี้ยข่อยก็ต้อง หลังจากเราโชว์เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เราจะโชว์แล้วแล้วพี่น้องอาจจะสิได้ยินคอยเนี่ยนะคะมันอยู่ไกล ซอยกันล้างถ้วยล้างจานเขาสิได้กินข้าวกินข้าวแล้วมาดามจุนยังมาล้างหน้านี่นี่พี่น้อง
ล้างแล้วเนาะเป็นสิว
ฮะ
ไม่ที่เป็นสิวหนูก็ต้องล้าง
มีคนถามว่าเอาเวลาไหนเรียนน้ำตาล เรียนทางออนไลน์ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เรียนทางออนไลน์นะคะ
เรียนกศนค่ะ
เรียนกศนเอาค่ะ ก็ยังมาอยู่กับอายเพิ่นค่ะพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดงานให้น้อง
เนาะ สองแม่ลูกล้างจานตอนดึก ตอนนี้เป็นเวลา
ปีหนึ่งแล้วบ่
<laughs> บ่แม่นร่างคนก็เจ้าก็สิกินหมูกระทงกระทะเนาะสัว
พอดีว่ามีถ้วยกินนั่นแหละ
เออสิบ่มีสวยกิน เฮาก็ต้องล้างไว้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าไหนก็แบ่งกันแยกย้ายกันไปเฮาก็บ่อยากอยู่เฮาก็บ่อยากจับกลุ่มอยู่จังซี้เนาะ อืม น้องเคสไปไหนน้องเคสนอนแล้วค่ะ
นอนแต่แต่ยังบ่จบคุณ
เคสเมื่อย
เคมีสอบจ้ะ
เคสมีสอบค่ะมีสอบแล้วก็แบบว่า อ่านหนังสือกับท่านลูกสาวของผู้นั้น
ตั้งเนี่ยมันจะสอบร้องเพลง
อืมเมื่อยสอบร้องเพลงเป็นแนวใดครับพี่น้องเห็นอยู่ตัวการแสดงของพวกเฮาลูกสาวหนูก็พัฒนาดีเด้อลูกลูกสาวแม่ดามจูนก็พัฒนาอยู่เด้อ
เท่เต็มที่ที่สุดอีกรอบ
เต็มที่ที่สุดแต่ก่อนเต้นฟ้อนบ่เป็นแต่หลังๆมานี่เห็น
แม่แม่เบิ่งหนูอยู่บ่
เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะกับฟ้อนอยู่ชุดวันนี้ชุดสวยมากเลยนะ
ขอบคุณพี่กี้เอาชุดมาให้หนูใส่
ชุดสวยมาก บอก
แต่ที่ช่างแต่งหน้า
อืมเอายังมาถอดเสื้อตัวนี้บอก
ยังแต่หนูว่าเสือข้องหนูมันอยู่ในห้องตัวนั้นหนูก็เลย
โอ้ยังมาถอดเสื้อเพิ่นเห็นจะกินด้วยไหมนี่หมูกระทะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวคือเสียงดีเถอะ
มันต้องกินข้าวบ่แม่มันจั่งสิเสียงดี
ว้าย
โอ๊ย
ได้เบิ่งแม่อยู่บ่ซั่นมื้อนี้
เบิ่งโอ๊ยหนูบ่ได้เบิ่งเพราะหนูแต่ว่าหนูเห็นตอนที่แต่งโอ๊ยเดี๋ยวไปเบิ่ง
พลาดพลาดรอบก่อนคือเบิ่งดีคือเป็นยืนยืนหัวขวนแท้
ไปเบิ่งย้อนหลัง ก็มันแล่นหนูหนูอยู่ข้างหลังไงมันก็เลยย่างไปข้างหน้าได้ไงแต่ว่าพออยู่จั่งซี้มันเบิ่งบ่ได้
หางถ้วยให้ค่ะ
แต่ว่ารอบแรกน่ะคือมักอีหลี
สองเงินเนาะวันนี้ได้มาอะไรเยอะไหม
ใช่ก็ได้พอปกติอะจ้ะ
อืม
อิหยังล่ะแม่
ข้าเจ้า เดี๋ยวเบิ่งผู้บ่าวล่างถ้วยพี่น้องล่างถ้วยก็จะแล้วแล้วน้องน้องน้ำตาลจะเป็นคนที่แบบเป็นล่างแฟบนะครับพี่น้องล่างอันสไลด์จูจะเป็นคนล้างน้ำสะอาดนะคะซอยกันครับพี่น้องคนวายยินยามาดราม่าทำดีเอาหน้านะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เราทำตลอดค่ะ
หนูก็ล้างตลอด
ล้างตลอดค่ะมาดามจูนมามาดามจูนก็ช่วยอืมช่วยทุกอย่างช่วยทุกคนนั่นแหละมันก็เหมือนบ้านเราแหละครับพี่น้องครอบครัวเขาเนาะ
แม่นแล้วเรามาอยู่
อืมเขากำลังเหตุนะคะ
ทุกอย่างมันความสะอาด
ฮะน้ำยานี่เหรอ
หนูย้านหนูล้างบ่สะอาด
อ่ะอ่ะจะเสร็จแล้ว
ยังบ่ได้ลงคลิปเลย
เงินนี่บ่
บ่ว่างจักเทื่อจ้ะเมื่อวานก็บ่ได้ลง
อืม เดี๋ยวสิแม่สิมาถ่ายน้ำดูดูมีคนถามหาอยู่
ค่ะไม่แบบไม่เคยถ่ายลงช่องหนูเลยเดะ
ฮะ
ถ่ายกับแม่บ่เคยถ่ายกับแม่ลง
เป็นบ่
บ่เคย
ครั้งวันคลิปแรกใช่ไหมเฮ้ยแม่ยังไม่ลงคลิปกับกับน้ำตาลเนาะคลิปของน้ำตาลเนาะ
แม่นจ้ะ
เออแต่
แต่หนูก็ยังบ่เคยถ่ายกับแม่เลยลงช่องหนูบ่เคย
เออ
ลงช่อง
เขามีตาไทยถือว่าอีฟซี่ฝากเสียงมาให้เนาะ
ค่ะแม่นแล้วก็เรื่องดราม่าที่ว่ารู้อันนั้น
เออหมู่บ้านนะเนาะความสุขของกะทิสองคนค่ะคือเขาเจ้ากับเก็บเพื่อกันพุ่นทั้งหลังพุ่นแต่ความสุขของพวกข่อยล่างถ้วย
ต้องแยกหน้าที่กัน
พวกข่อยมากล่างถ้วย <laughs> กินข้าวกับอะไรวันนี้นะตั้งแต่
หนูกินไก่ เค เอฟ ซี
โอ้
เมื่อวานนี้ก็มา
ใกล้หมู่บ้านนี่บอก
จ้ะ
ที่ว่าไปมุกว่านนี่บอก
จ้ะ ก็กินหาตอน
อ่าเดี๋ยวจะบอกอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อรอบที่สิบเจ็ดนะคะเขายังบ่หูมือว่าสิมือใด
แม่นค่ะ
เขายังบ่หูมือนะคะพี่น้อง
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อ่า วันที่หนึ่งแล้วเข้าวันที่หนึ่งแล้ว เข้าวันที่หนึ่งแล้ว
โกกีก็สิกลับตัวตอนนี้
อืมฮะ
พี่โกกีกลับแล้วก็เดี๋ยวก็มาใหม่
กลับไปเรียนบอก
จ้ะหนูบ่รู้ว่ากลับไปยังบุ
โกกิวันนี้ดูเป็นเหนื่อยๆนะ โกกิ
บ่ว่าน่าสิเหนื่อยอยู่แล้ว
เหนื่อยอยู่แล้ว นะครับพี่น้องเอ้ยซอยกันนี่สิละ เวลาเขาลำบากมาก
โอ้ย
ไม่เป็นไร เพื่อนก็ช่างเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปอาบน้ำ
ปวดอะไร
หนูหนูต้องไปย้อนเบิ่งงัน ตอนแม่แสดงที่หลัง
หนูยังบ่ได้เบิ่งของไผอยู่
ใช่ป่ะ ฮะเอานั่นดี เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลคุยกัน
สวัสดี อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องเสือจ้า
มาแล้วจ้า เพิ่นพากัน แซ่ไปสักก่อน มันจังลาออกไง ข่อยสูงพี่น้อง
สูงคักอีหลีสูง
ข่อยสูง
แบบ
คนหุ่นดีอะเนาะทำอะไรได้อะ
รู้ล่ะอ้วนอ้วน
ฮะ
เตี้ยเออ
บ่เตี้ยดอกกับพอดีอยู่
โอ้ยแม่นยังวะล่ะ
เอา ตะตะเกียบอยู่ข้างในมั้ง ฮะ ตะเกียบหาเบิ้ง
อยู่หมองถุงน้ำซุปนะจ้า
นี่มองถุงน้ำซุปน่ะ ตะเกียบน่ะ
ตะเกียบก่อนแม่ ตะเกียบตะเกียบไม่คือกัน
เนี่ยตะเกียบหรือตะเขียบบ่ฮู้บ้านข้อยเอิ้นตะเขียบตะเกียบ
มันว่าตะเกียบ
เออ
โยยคือกัน
ฮะ
มีโยยบ่บ้านแม่
โยยอิหยัง
โยยไก่ยังสิไหม
บ
เขาเอิ้นว่าหยัง่อ๋ออีเหลีย
โยยไก่อันใด
โยยไก่ก็คือโยยไก่นั่นล่ะ
บ่แม่มัน
ตอนนั้นหนูหนูบอกว่าพี่เอกพี่เอกบอกว่าบ้านพี่เอกบ่ได้บอกว่าโยย บ้านหนูเอิ้นโยยไก่ โยยไก่
ตีไก่บ่
บ่แม่นไก่ที่มันแบบแบบอันนั้นน่ะแม่
ไก่ใต้น้ำบ่ ต้มไก่อันบ่ อีหยังถ่ายคลิปอยู่
มาถ่ายนำเราแหละ
เบิ่งซื่อ
เอาอยู่กับน้องมิกนะครับ
สวัสดีครับ
เลิกแล้วพี่น้องซอย
มาเบิ่งผู้สาว
ผู้สาวล้างถ้วย
ไอ้อิหยังก่อนล้างถ้วย
มักมาดามจูนเป็นบัดนี้
เอ้ยบ่มามากเด้อเป็นแม่มัน
แม่ได้นี่แม่ได้นี่
แม่ วันนี้แห้งแมงเป็นเงาะป่า
มาเบิ่งผู้สาวล้างถ้วย
โอเคนะคะแล้วแล้วนะคะเหลืออันสุดท้าย
อันนี้ก็ล้าง
เพราะว่าเราจะแช่ไว้ก่อน
เพราะมันล้าง
มันล้างบ่ออกนะคะพี่น้องโอเคนะคะเก้านาทีแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์สองแม่ลูกคนนี้ด้วยนะคะ จูน
ติดตามช่องหนูนำ
อืม Juneohlanla นะคะแล้วก็น้องน้ำตาล
น้ำตาลหวานน้อย
น้ำตาลหวานน้อยนะครับอย่ามาหาดามาเด้อจะผู้ใดว่าลูกคอยล้างถ้วยล้างจานบ่เป็นคอยเครียดนะคะ พอสอนเบิดทุกอย่างเขาบอกเบิดทุกอย่างละค่ะพี่น้องไปแล้วนะคะเอาไว้ซ้ำนี้นะคะราตรีสวัสดิ์นะคะไปแล้วจ้า บ๊ายบาย